ลุ้นกันต่อผม หลังที่สองครับ โอ้ ยังขี้ตมนะครับ เบ็ดหมวกครับผม เบ็ดหมวก เบ็ดหมอบครับ เบ็ดหมอบ อยู่บ่ครับเนี่ย อยู่บ่ โอ้ย อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ครับ ติดกอเขาตัวนี้ โอ้ อยู่ ใส่สวยผม ใส่สวยครับ ตัวมันใหญ่ปานใดผม ใส่สวย ต้นต้มครับ เออ โอ้ย ตมนะครับ เป็นขี้ตมเลย ขี้ตม ใส่สองผม ตัวนี้กินเลิกอีกแล้ว ดู พอปลดได้อยู่ พอปลดได้อยู่ครับ ยังเห็นก้นเบ็ดอยู่ เก็บครับ ปลดตั้งแต่กกลิ้นตัวนี้ นี่ผมจกเข้าไปในปากเลยครับ <laughs> ตีกกลิ้น กกลิ้นนี่ปลด บางเทื่อปลดยากครับผม บางเทื่อก็ปลดง่ายเด้ กกลิ้นเนี่ย โอเคครับ นี่ผม สอดจังซี่เลยครับ สอดคันเบ็ดจังซี่เลยครับ ถอนไปนะ เรียบร้อยผม เก็บ ลงสอบไปครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้นี่เลยครับ เหยื่อเขียดครับมัน เบิดฤดูกาลใส่เบ็ดใส่เดือนนะครับ โอ้ ขี้ตม อ๋อ เสียบเหยื่อไปต่อครับ โอเคครับผม หลังต่อไปตอนนี้ คันแท้เหลียวน้ำลงใหม่เลย คันแท้เหลียว โอ้ หลังนี้เหยื่อบ่หล่อนได้เขียดตุ้ยผม ปลาค่อน้อยสวบนี่ครับเนี่ย ค่อน้อยสวบเขียด เขียดได้ตุ้ยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม เปลี่ยนเหยื่อใหม่ เอาถิ่มครับตัวนี้ อ๋อ ฟ้ากะเหลี่ยมนะครับ ฝนตกบ่เนี่ย โอเค เรียบร้อย ลุ้นกันยาวๆ ครับผม โอ้ ทางนี้เหยื่อกะตุย ปลาค่อน้อยสวบตะเว็นบ่ ตุยบ่ โอ้ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อน โอ้ ลืมเปิดแฟลช เอ้า เปิดแฟลชแล้วตอนนี้ ฮอยปลาสวบ เสียบเบ็ดไหม โอเคครับผม ตามต่อไปครับ หลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่ ข้ามน้ำสักหน่อยครับ โอ้ หลังนี้ครับผม หลังนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ดึงครับ ดึงแล้ว ดึงแล้วผม ดึงแล้ว ตัวใหญ่ปะเนี่ย รุ่นครับ โอ้ รุ่นปน รุ่นปน <laughs> ปานไฮ่นารุ่นนี้นะครับ รุ่นปนครับผม เก็บครับ โอ้ ลงสอบ ลงสอบคือเก่า นี่ครับผม รุ่นปน เก็บ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ใหม่ครับ เสียบเหยื่อไว้ใหม่ โอเคครับ มันมีเขียดดีดครับผม หลังนี้เขียดดีดครับ โอ้ เขียดสิเบียงละ เปลี่ยนเขียดใหม่คือเก่า เขียดดีด โอเคครับ โอ้โห ย่างขี้ตมนะครับ เละตุ้มเป๊ะ อุ้ย ปลาทั่งผม อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ ปลาทั่งออกครับผม ไม่เพีย ไงออกครับผม เป็นจรวดเลยมัน จวดไปเลย เขียดบ่ดิ้นบ่ตัวนี้ ปลาทั่งครับผม ปลาทั่งครับ จวด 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 เขียดมีแผลครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเขียดมากัน ปลาค่อน้อยสวบครับเนี่ย เห็น ได้เขียดกระดิ่นเนี่ย กูเปลี่ยนละ ประหยัดเขียดไว้ครับ ประหยัดเขียดไว้ อุ๊ย อู้ มันกับปลาทั่งครับผม นี่ ค่อน้อยทั่งออก อู้ ทางนี้เหี่ยดิ้นนะครับ ทางนี้ก็บ่หล่อน เหี่ยดิ้นบ่ โอ้ เหี่ยดิ้นเด้อ ทางนี้ก็บ่หล่อน นี่นะครับ ไม่ โอ้ย ปลาหลุดเลยครับเบิ่ง ปลาค่อน้อยเสียบ สวบเขียดที่หัวแตกเลยครับ โอ้ ใส่เหยื่อไหมครับ